สวัสดีครับ ผมสุเนศ ฟูตระกูล วันนี้ที่จะมาคุยกันคือนวัตกรรมใหม่ของการเก็บยางหรือการ เจาะยาง นะครับ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เกษตรกรสวนยางจะใช้วิธีการกรีด ตอนนี้เนี่ยเรามีนวัตกรรมตัวหนึ่งเขาเรียกการเจาะยาง การเจาะยางเนี่ยมีคุณสมบัติหลายอย่าง ให้กับเกษตรกร สวนยางให้ใช้ประโยชน์และมีคุณประโยชน์ ปัญหาหลักใหญ่ๆของเกษตรกรตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการกรีดหรืออะไรก็ตาม ประเด็นแรกคือเรื่องแรงงาน ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยขาดแรงงาน เพื่อที่จะเอามากรีด นวัตกรรมการเจาะเนี่ยมันจะช่วยประโยชน์ในการ ที่เราสามารถที่จะ ไปใช้แรงงาน ในครอบครัว แล้วสามารถดำเนินการ ในเวลากลางวันได้ โดยไม่ต้อง ออกไปเสี่ยงกับ ภัยอันตรายต่างๆในเวลากลางคืน เราสามารถที่จะ ทำการเจาะได้ในเวลากลางวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น นะครับเริ่มเจาะตอนเช้า เราก็สามารถเก็บผลผลิตได้ในช่วงบ่าย นะครับ นวัตกรรมตัวนี้เนี่ย มีคุณประโยชน์กับ ต้นยางด้วย สาเหตุใหญ่ของต้นยางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากการที่จะต้องโค่นหรือ ล้มต้นยางหรือตัดต้นยางเพราะว่าต้นยางไม่มีหน้ายางที่จะทำ ที่จะ สร้างผลผลิตได้จึงจำเป็นต้องโค่น แล้วปลูกใหม่ แต่เมื่อมาใช้ใน นวัตกรรมตัวนี้ต้นยางหน้ายางจะไม่เป็นแผล แล้วสามารถที่จะยืนยงสามารถที่จะ ยืดอายุต้นยางได้ อีกหลายสิบปีหรือไม่ต้องตัดเลยก็ได้ นะครับ การเจาะ ร่วมกับฮอร์โมนมันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ถ้าท่านเปิดใจให้กับวิธีการเจาะ ท่านลองศึกษาแล้วตาม ช่องของเราตรงนี้ นะครับจะสร้างคุณประโยชน์ มากๆให้กับเกษตรกร 1 ลดต้นทุน ต้นทุนมีอะไรบ้าง 1 ค่าแรง เราไม่ต้องเสียเปรียบให้กับ ผู้รับจ้างในการกรีด เราสามารถสอนลูกหลานเรา การเจาะเนี่ย มันใช้แค่เข็มแค่นี้นะฮะเจาะเข้าไปในต้นยาง นะครับเจาะเข้าไปต้นยาง นี่คือแผลที่เกิดขึ้น ไม่ใช่มันจะยาวตลอดลำต้นไม่ใช่ อันนี้เนี่ยแผลแค่นี้ มันไม่ เป็นอันตรายหรือมีผลอะไรกับต้นยาง แล้ว องค์ประกอบอีกตัวหนึ่งคือฮอร์โมน นะครับ ฮอร์โมนเนี่ย สามารถที่จะทำให้น้ำยางเนี่ยไหลได้ดีไม่ได้ไปทำอันตรายเพราะเรากำหนดระยะเวลาของการสร้างน้ำยาง จากการใช้ฮอร์โมนตัวนี้ให้เหมาะสม ทุกอย่างจะไม่เป็นอันตรายแล้ว นวัตกรรมตัวนี้เนี่ย มีการศึกษาแล้วเป็นผลสำเร็จแล้วลองใช้ใน สวนยาง มามากมายแล้ว ถ้าท่านเปิดใจท่านติดตามเราแล้วเราจะพาชม นะครับ ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้จะมี เข็มเจาะยางตัวนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ ที่ประกอบในการเติมฮอร์โมนเข้ากับต้นยางนี่สมมุติเป็นต้นยางนะครับ เราเอาตัวนี้เนี่ยตอก ให้มันกินเข้าไปให้มันเข้าไปมิลถึง2 มิลแค่นั้น มันจะติดอยู่กับต้น จะอยู่กับต้นประมาณ30 วันเราก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง มาอีกด้านหนึ่ง นี่คือองค์ประกอบ อุปกรณ์ต่างๆของนวัตกรรมตัวนี้นะครับ อันหลอดเนี่ยเมื่อเราเจาะเข้าไปปุ๊บเราใช้ อุปกรณ์การเจาะตัวนี้เจาะเข้าไปที่ต้นยางในองศาที่45องศาปุ๊บ แล้วเราก็ ใช้หลอดเนี่ยสอดเข้าไป น้ำยางก็จะค่อยหยดไหลออกมาเป็นระยะเวลาประมาณ 6-10 ชั่วโมง อย่างน้อยนะครับ แล้วน้ำยางจะหยุด จะหยุดไหลเองแล้วเราก็จะเว้นไปอีก3วัน ปริมาณของน้ำยางที่ออกมาจะได้อย่างน้อย1เท่าตัวของปกติที่เราได้จากผลผลิตในการกรีด นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของเกษตรกรครับ โปรดเปิดใจและ ติดตามเรานะครับเราจะ พาชมวิธีการต่างๆให้เกษตรกรเข้าใจ และสามารถศึกษาตามเราไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ